วันนี้ต้องเคลียร์พื้นที่กันนะครับ หลังจากน้ำท่วมที่บ้านดอนตันนะครับ บริเวณหน้าบ้านฝาแฝดสตูดิโอนะครับ เคลียร์พื้นที่กันหน่อยครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับ ที่มาช่วยกัน นะเคลียร์ สถานที่หลังจากน้ำท่วมนะครับ ดินโคลนเยอะมาก บริเวณหน้าบ้านฝาแฝดสตูดิโอนะครับ วันนี้เคลียร์ขยะกันนะครับ ด้านข้างตัวนี้เป็น บ้านของดอนผีบินครับ ท่วมหมดเลยครับ นี่ ฝาแฝดสตูดิโอครับ นี่จากอบต.เจดีย์ชัยครับ ขอบคุณมากนะครับ ยางสูง มีเปอร์ต่างหาก เคลียร์พื้นที่ถนนกันด้วยครับวันนี้ ที่ใต้ก็จะเป็นวัดดอนตันครับ บริเวณสามแยกอบต.ศรีภูมิครับ นี่คือบ้านของฝาแฝดสตูดิโอครับ ตอนนี้ก็ ทำการเคลียร์ขยะกันอยู่ครับหลังจาก น้ำท่วมมา 3-4 วันแล้วครับ ทำความสะอาด ของอยู่บนหลังคาก็ยังเต็มอยู่นะครับ ที่เหลือมาตรงนี้ก็เป็นบ้านของดอนพีบินครับ บ้านดอนพีบิน อันนี้บ้านคิดดอนพีบินครับ ตรงนี้เป็น โรงบ่มริมน่านครับ ซอยโรงบ่ม โอ้สูงมาก ขยะล้วนๆครับมากับน้ำ ไม่สามารถจะเก็บรักษาได้ครับอันนี้ เดี๋ยวโยนไปเอา เดี๋ยวโยน ขอบคุณมากครับที่มาช่วยกันเคลียร์ขยะ นะบริเวณหน้าบ้านของฝาแฝดสตูดิโอนะครับขอบคุณมากครับ